ทหาร เจ้าจงไปตามชายตัวในเมืองนี้ มาให้ลูกข้าเสียเถิด
ก็ได้ก็ได้เสาสีจันทร์
มาใส่
นี่เจ้าชื่ออะไรข้าจะได้มอบรางวัลให้แก่เจ้า
ใช่เลย
ว้าวเข้าใจแล้ว
피냐콜라다 알코올 sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오 네 모습에 나는 tripping 나는 tripping 피냐콜라다 알코올 sipping.
รจนาเป็นลูกสาวของท้าวสามนและนางมนทา แห่งเมือง เค เอฟ ซี มาถึงวันที่ลูกทุกคนจะต้องเลือกคู่ครอง ลูกคนอื่นหาผัวจนครบหมดแล้ว เหลือแต่นางรจนาที่ยังไม่เลือกใคร
รจนา จนป่านนี้แล้วเหตุใดเจ้ายังไม่ตกลงปลงใจเลือกใครเลย
ก็ลูกยังไม่ถูกใจผู้ชายคนใดเลยไงคะ พ่อ แม่
ทหาร เจ้าจงไปตามชายตัวในเมืองนี้ มาให้ลูกข้าเสียเถิด
ก็ได้ก็ได้เสาสีจันทร์
ถือไม้กวาดเลยดิ
เมื่อนายเงาะป่าเห็นโฉมของนางรจนา จึงได้ขอพรให้นางรจนาได้เห็นโฉมที่แท้จริง
ปล่อยขอให้ รจนา รักที่แท้จริงของข้า
เนื่องด้วยทั้งสองเป็นเนื้อคู่กัน นางรจนาจึงทอดพระเนตรเห็นรูปร่างของพระสังทอง และได้ส่งเสียงไม้กวาดมาเป็นคู่ครอง ท้าวสามนทรงพิโรธหนักมาก เพราะรจนาทำให้ตนต้องอับอายขายหน้า
รจนาเหตุใดเจ้าจึงเลือกมันหากเจ้าเลือกมันแล้ว เจ้าต้องเก็บข้าวเก็บของไปอยู่ในใต้โต๊ะกับมันเสียนางลูกไม่รักจริง
Oh no.
สังทองและรจนาได้อาศัยอยู่ที่ใต้โต๊ะอย่างยากลำบาก เนื่องด้วยท้าวสามนนั้นได้คอยกลั่นแกล้งเจ้าเงาะอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะความสามารถของสังทอง จึงเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง
เฮ้ยทำไมไม่ถอดลูกง้อวะพ่อจะได้เห็นจะได้กลับเมืองสักที
โอ้ยขี้ค้านเว้ย
โอเคโอเค
อินทรีได้ทรงออกอุบาย ให้เจ้าเงาะมาช่วยต่อสู้ชิงเมืองและได้ถอดรูปเงาะออกให้ทุกคนได้เห็น นางมณฑาเกรงว่าจะกลัวเสียเมือง จึงได้บอกกับท้าวสามนเพื่อเป็นการแนะนำ
เฮ้ท่านพี่เพคะเราว่าท่านพี่ควรไปตามเจ้าเงาะให้มาช่วยตีคลีจานเมืองนะเพคะ
ไม่มีวันที่ข้าจะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าเงาะป่านั่นเด็ดขาด
แต่ถ้าเราแพ้เราจะต้องเสียเมืองนี้ไปเลยนะคะเราว่าเสด็จพี่ควรหายโกรธเจ้าเงาะนะเพคะ ก็ดีนะ
หากนั้นแล้วข้าจะลองไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าเงาะป่านี่ดู
จากนั้นท้าวสามนและนางมณฑา ก็ได้เสด็จไปหาเจ้าเงาะที่ใต้โต๊ะเพื่อขอความช่วยเหลือมาตีตี
นี่นี่นี่เจ้าเงาะเจ้าเงาะไปช่วยตีคลีชิงจานแทนข้าได้หรือไม่
เออไปก็ได้เว้ย ไปดิ แล้วแต่นั่งกันอยู่ทำไมวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตีเลยตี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  ในที่สุด นายเงาะก็ได้ถอดรูปออก จนได้ชนะศึกตีคลีชิงเมืองนั้น เมืองไม่ไม่
ข้าขอขอบใจเจ้ามากที่ช่วยตีคลีชิงจานของเรากลับมาได้ และข้าก็ขอโทษด้วยที่ข้าไปกลั่นแกล้งเจ้ามาโดยตลอด
คอยบอกคุณดอก
งั้นเอาอย่างนี้ละกันนะ ข้าจะถือเป็นการถ่ายโทษให้เจ้าละกัน ข้าจะยกเมืองของข้าให้แก่เจ้า และข้าจะให้เจ้าอภิเษกกับรจนา
ขอบใจพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ลุงของผมแม่ก็พอใจแล้ว สังทองได้ครองเมืองสามนและมีนางรจนา เป็นเมียเคียงข้างและได้ครองราชย์อย่างสงบสุข จบแล้วแสดงต่อเลย
คนภาคไงภาคเลย ณ กรุงมิถิลาอันกว้างใหญ่ไพศาล มีพระราชาผู้ปกครองพระนามว่าท้าวภูวดล ทรงมีพระมเหสีพระนามว่าพระนางนันทา ทั้งสองมีพระโอรสเพียงองค์เดียวคือเจ้าชายปิ่นทอง ภายในกรุงมิถิลานั้นยังมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตรสาวโดยตั้งชื่อว่าแก้ว สิบห้า ปีต่อมา ใบหน้าของแก้วก็ยิ่งคล้ายกับม้า และมีคนมาหัวเราะเยาะตนเอง แต่เธอก็ไม่ได้ย่อท้อช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ทุกอย่างที่ผู้หญิงควรทำ ฝ่ายพระปิ่นทองเมื่อทรงมีอายุครบ สิบห้า พรรษา ทรงมีอุปนิสัยเอาแต่พระทัยตน และชอบเล่นสนุกแบบเด็กๆ มากกว่าจะสนใจเรียนรู้การปกครองบ้านเมืองจนพระบิดาและพระมารดาอ่อนพระทัย วันหนึ่งท้องฟ้าแจ่มใสณ
เออวันนี้ช่างน่าเบื่อจริงๆออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ไปเล่น เอฟ เอฟ กันดีกว่า
โอ้ยข้าไม่ไปหรอกข้าเล่นทีไรข้าตายทุกทีเลย
งั้นเราไปเล่นอะไรกันดีล่ะ
อ๋อไปเล่นว่าวกันเถอะ ก็ว่าจระเข้
อ๋อ ปลาก็ไหล
นี่ลมแรงสุดยอดไปเลยว้าวว้าวปิว
Uh-oh. อุ้ยนั่นนั่นไงว่าวของพระองค์ไอ้ม้ามันถืออยู่
มาใส่นี่เจ้าชื่ออะไรข้าจะได้มอบรางวัลให้แก่เจ้า
ใช่เลย ใช่เลย
เฮ้ยหน้าตาดื้อไม่ดีแต่ดื้อไม่ดี
ข้าหม่อมฉันชื่อแก้วเพคะ วันนี้หม่อมฉันเก็บว่าวสายลับของพระองค์ได้สู่ฟ้าลิขิต ขอให้พระองค์ตอบแทนข้าด้วยการรับหม่อมฉันเป็นมเหสี
เฮ้ยไม่น่าชี้ชักคุณแก้วนะมาเจ้าดีบังอาจจงเอาว่าของข้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้ข้าจะได้รู้ข้าจะได้รู้เจ้าหมาได้เก็บเจ้า
ไม่กลัวไม่กลัวถ้าเจ้าประหารของข้าว่าตัวนี้ก็ถูกทำลายไปด้วย ถ้าทรงรับปากว่า จะรับหม่อมฉันเป็นมเหสีแล้วก็จงเอาว่าตัวนี้คืน
หลังจากนั้นเจ็ดวันขบวนเสด็จไปรับนางแก้วเข้าวัง และเมื่อท้าวภูบดลทอดพระเนตรเห็น นางแก้วจึงตรัสว่า
นี่นางแก้วถ้าเจ้าอยากแต่งงานกับลูกของข้าแล้วเจ้าจะต้องยัดศัลยกรรมที่เขาพระวิหาร เฮ้ยเขาพระสุเมรุ
มันไม่เท่า
หลังจากนั้น นางแก้วได้เดินทางเข้าป่าไปหาไปหาเขาพระสุเมรุ แต่ก็ไม่เจอสักที
เขาพระสุเมรุอยู่ที่ไหนเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ สาธุ ถ้าลูกเป็น นางคู่ของพระเป็นเท่าจริงๆ ขอให้ข้าเจอเขาพระสุเมรุได้เถิด
ชเบยมาแวว
ใครเนี่ย
ข้าข้าคือหมอศัลยกรรมประจำป่านี้ เจ้าต้องการอะไร
ข้าต้องการ ข้าต้องการจะไปศัลยกรรมให้สวยเป็นคนที่ชื่อว่าเด็กหญิงจนดู
ได้เลย
และเมื่อหมอได้ไล่ไล่เวชศัลยกรรมเสร็จนางแก้วได้เดินทางกลับเข้าวัง และเมื่อท้าวภูบดลทรงทอดพระเนตรเห็นนางแก้ว จึงได้จัดงานอภิเษกสมรสให้แก่พระปิ่นทองและนางแก้ว และทั้งสอง ก็ครองเมืองกันอย่างมีความสุข
ครูเริ่มเลยค่ะณเมืองรัตนา มีสุทัศน์ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองอยู่ มีภรรยาชื่อว่าเกสร และมีลูกทั้งสองคนชื่อว่ามณีและสุวรรณ วันนี้เป็นวันที่สุทัศน์เห็นได้สมควรแล้ว ว่าจะให้ลูกทั้งสองไปเรียนกับฤาษี
ตอนนี้ Daddy ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้ baby ทั้งสองไปเล่าเรียนศึกษาวิชาความรู้เพื่อที่จะได้นำมาบริหารบ้านเมือง baby ทั้งสองคิดว่าอย่างไร
กูดแดงค่ะ พูดหนูขอโทษ
เบาๆ
Good Daddy
เมื่อทั้ง
เอาล่ะ ข้าจะส่งข้าจะส่งเจ้าทั้งสองไปเรียนกับฤาษีก็แล้วกัน
กู๊ดพยาค่ะ Daddy ถ้างั้น baby ทั้งสองเรียนเสร็จแล้วจะรีบนำวิชาความรู้ มาพัฒนาบ้านเมืองทันทีพะยะค่ะ
เข้าใจแล้วพะยะค่ะ Daddy งั้นลูกทั้งสองขอ Goodbye Daddy
เดี๋ยวฟังดีๆล่ะ baby ทั้งสอง
เมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึง ก็ไปหาฤาษี ทั้งคู่ได้ร่ำเรียนกับฤาษี สุวรรณได้ร่ำเรียนวิชากระบี่กระบอง ส่วนมณีได้เรียนวิชาดนตรีคือการเป่าปี่ มีอานุภาพโน้มน้าวจิตใจคนและสังหารคนได้ตามใจปรารถนา เมื่อทั้งคู่ได้ร่ำเรียนเสร็จจึงจะขอกลับบ้านเมืองของตน
ตอนนี้ฤาษีได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เจ้าทั้งสอง จนหมดไส้หมดพุงแล้วฤาษีไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนเจ้าทั้งสองแล้ว ฤาษี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ฤาษีสอนไป ให้เจ้าทั้งสองคงเป็นประโยชน์แก่ตัวเจ้าและบ้านเมืองไม่มากก็น้อย
เราทั้งสอง ต้องขอ ขอบคุณท่านฤาษีเป็นอย่าง เป็นอย่างมากที่สอน subject ให้แก่ เราทั้งสอง ตอนนี้ก็คงหมดเวลาของ ข้า และ brother ของข้าแล้ว จึงจะขอกราบลาท่านฤาษีไปก่อนแล้วกัน
Goodbye ท่านฤาษี
ฤาษี
เมื่อทั้งคู่กลับมาถึงบ้านเมืองก็ไปหา daddy ของพวกเขา
Daddy ข้ากลับมาแล้ว
เป็นเป็นไงบ้างกับวิชาการเมืองการปกครอง ที่ Daddy ให้ให้บีบี้ทั้งสองไปศึกษามา เรียนจบแล้วไหนลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
คือ คือ Daddy เบบี้ทั้งสองไม่ได้ไปเรียนวิชา ความรู้ เอ้ยวิการเมืองการปกครองอย่างที่ Daddy ได้บอกไว้
อะว่าอย่างไรนะ แล้วเบบี้ทั้งสองไปเรียนอะไรกันมา
คือเบบี้ทั้งสอง คือไอไปเรียนวิชาการเป่าปี่และสุวรรณไปเรียนวิชากระบี่กระบองพะยะค่ะ
ข้าบอกแล้วไงว่าให้เบบี้ทั้งสองไปเรียนการเมืองการปกครองมาทำไมไม่ฟังข้า
Daddy ฟัง ฟัง ฟังข้าก่อน
โน่ข้าไม่ฟังไสหัวออกจากไสหัวออกจากเมืองของข้าซะ
ทั้งคู่ได้เดินไปถึงริมทะเลได้พบอา
พวกยูทั้งสองมาจากแห่งหนใดหรือ
I and brother ไม่มีหนทางที่จะไปแน่นอน
สุวรรณข้าได้ยินมาว่าเจ้าน่ะฝีมือเก่งกล้านักในด้านวิชากระบี่กระบอง แล้ว brother เจ้าล่ะเก่งกล้าในด้านไหน
I เชี่ยวชาญ subject ดน music โดยเฉพาะการเป่า
พวกยูคงเก่งในด้านการละเล่นสินะ
ท่านพราหมณ์ ท่านเข้าใจผิดแล้ว สิ่งที่ brother ข้าเรียนมาไม่ใช่เพียงการละเล่น หากใครได้ยินจะต้อง sleep กันเป็นแน่
ไหนข้าอยากเห็นซะแล้ว
มณีได้เป่าปี่ให้ทุกคนฟัง ทุกคนได้ sleep หลับกันไป มณีเห็นทุกคน sleep จึงง่วงและหลับตามๆไป นางพโยได้พานางได้พาได้พามานีไป ไว้ที่ถ้ำแปลงกาวแปลงกายเป็นสาวงามคอยปรนนิบัติ
เห็นถุงเท้าผมไหมเนี่ย
และมีลูกชื่อว่าสมุทร
ที่รักค่ะ
เดี๋ยวเราจะออกไปหาของป่าให้ที่ให้ที่รักและลูกของเรากินกันระหว่างที่เขาไม่อยู่ที่รักก็อย่าออกจากถ้ำนี้ไปเด็ดขาด เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ที่รักได้
จ้ะน้องพี่พี่จะรออยู่ที่นี่ ไม่ไปไหน
เมื่อนางพยูนไปแล้วสิสมุทรได้ขออนุญาตพ่อออกไปวิ่งเล่น
ป๊าป๊าข้าขอไปวิ่งเล่นนอกถ้ำสักประเดี๋ยวได้ไหม
ได้ ได้สิเบบี้ ถ้างั้น เจ้ารีบกลับมานะ ไม่งั้น มัมของเจ้าจะมาต่อว่าข้าได้
สมุทรด้วยความที่ สมุทร ด้วยความที่ว่างมาก จึงเดินสำรวจรอบถ้ำไปเรื่อยๆ แต่ต้องหยุดชะงักเพราะได้เหลือบไปเห็นโครงกระดูกที่นางยักษ์อีททิ้งไว้ ว่าแล้วก็ทำตัวเนียนๆตามปกติ
ป๊าป๊าข้ากลับมาแล้ว ดูสิข้าไปเจอตัวอะไรมา
This is นางเงือก Good เรากำลังเดือดร้อนอยู่พอดี สมุด มัม ยูไม่ใช่ ไม่ใช่คนแต่เป็น นางยักษ์พยูน Daddy คิดว่า Daddy จะหนีออกไปจากที่นี่ และ Daddy ก็ตาม Daddy ไปด้วย
เหมือนไม่ตั้งใจไป
ใช่เหรอ เอ่อ พาหนีหน่อย พาหนี พาไอ โทออกไปจากที่นี่
พูดเหมือนไม่เต็มใจ
Tomorrow ไปสิเดี๋ยว
นางเงือกได้พาพ่อของนางมาเพื่อพาสมุทรและมนุษย์หนี นางพยูนกลับมาถึงถ้ำ นางพยูนกลับมาถึงถ้ำไม่เห็น ที่รักของตนและลูกของตนจึงโมโหมาก ว่าแล้วก็รีบตามไป พระอภัยมณีได้เป่าปี่ จนทำให้นางยักษ์ตาย อะไรอยู่ จบแล้วค่ะ
ของซา
สิบนาทีพอดีเลย